เราจะมาแต่งกิ่งต้นนะครับ แขนงนะครับ แล้วก็กิ่งที่แบบ ไม่พึงประสงค์นะครับ ใครจะรับจ้างผมแต่งกิ่งต้นทุเรียนได้เลยนะครับ ต้นละ100นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็จะประมาณต้นละ100นะครับ